มาแล้ว
มาแล้ว
มากันหลายคนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณซื้อ
สวัสดีครับคุณนิ่ม
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกพอสสวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไรลูก
วันเสาร์
วันเสาร์เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย
ใช่ ครับคุณ
ไหนใครอยากได้งานเพิ่มยกมือ
อะไรนะ
ใครอยากได้งานเพิ่มยกมือ เงียบกริบเลย <laughs> อ่ะวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนเนาะคุณครูจะไม่ให้งานเพิ่ม ทุกๆวันเสาร์เราจะเป็นการทบทวน แล้วก็เป็นการเพิ่มเติมความรู้เนาะเป็นแล้วคุณครูก็จะไม่ให้งานเพิ่มด้วย ถ้านักเรียนตั้งใจเรียน แล้วก็ช่วยกันตอบคำถามโอเคไหมคะ โอเคไหมเอ่ย
ครับ โอเคครับ
มีวันนี้มีเกมมาให้เล่นทั้งหมด2เกม อยากเล่นไหมเอ่ย
นี่นะครับ
ทีนี้มาดูเนาะว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
อ่านว่าทบทวนสระอา อี และอูจำได้ไหมเอ่ยว่าสระพวกนี้มีหน้าตายังไงนะ จำได้ไหมเอ่ย ไม่มีใครจำได้เลยเหรอ
สระไปตะขอข้างหลังครับ
ใช่สระอาเนี่ยเป็นเหมือนตะขอสระอีอยู่ข้างบน สระอูอยู่ด้านล่างของพยัญชนะ เกมที่หนึ่งนะคะ มีเกมมาให้เล่นเนาะเกมที่หนึ่งชื่อเกมว่าไวไวไม่ใช่มาม่ารู้จักไวไวไหมเอ่ย
ไม่รู้จัก
ไวไวเป็นยี่ห้อของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดหนึ่ง มาม่าก็เป็นยี่ห้อของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชนิดหนึ่ง
อยากให้กิน
อันนี้สระอะไรเอ่ยเนี่ย เห็นเมาส์คุณไหมเอ่ยเมาส์อะไร อันนี้สระอะไร อันนี้สระ ทีนี้เกมมันบอกว่าตอบมาไวๆเดี๋ยวจะมีสระวิ่งเข้ามา ให้ตอบให้ทันนะ ถ้าตอบไม่ทันน่ะแจกงานทันทีเลยนะ <laughs> อ้าวเริ่มหรือยังพร้อมหรือยัง ช่วยกันตอบนะคะ ช่วยกันตอบนะ1 2 3เริ่ม
ค่ะ
สระ ต่อไปสระ
แล้ว
ต่อไปสระ
อู
โอ้นี่มันง่ายมากเลย อันนี้เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งมันช้ามาก ทีนี้เพิ่มเลเวลแล้วนะ เพิ่มเลเวล สระ
เร็ว
อู
สระ
ไม่ทัน
สระ
ละ
สระ แป๊บหนึ่งอะลูกมันไม่มา <laughs> สระ
ไอ
สระ
อี
สระ
อา
สระ
อูอีอา
สระ
อี
สระ
อี
สระ
อู
สระ
อา
สระอูอ่ะทีนี้พอแล้วเมื่อยเมื่อยพอแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเพลงทบทวนสระอาอีอูกันก่อนนะลูกเนาะ
เกมอะไรอ่ะ มีเกมอะไรให้ดูอีกไหม นั่นเนี่ยเพลง
แป๊บหนึ่งนะคะเสียงเบา
ไปหน่อย เสียงเบาไปหน่อย สระอา
สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างกัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กัน จำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นะ ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างกัน ยาก ยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
สระอะไรนั้น ลอยกระทง
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสีสระอีนี่นะสนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี
เพลง ลอยกระ
ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาตอเต่าอยู่ล่างสระอี
ทำลอยกระทง
ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงดต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีฉีกและปีกใช่ไหมมีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมาจีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว
ไปแล้วนะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะ
จาระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้ เสียงยาวสระอูจำไว้ เสียงยาวสระอู
เอาดีไหมลูก ต้องไปทำงานหางานในข้างหน้าก่อนนะ หอม จุ๊บ เดี๋ยวแม่มาเที่ยงครึ่ง
ปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสร ระอู นั้นอยู่ล่างไง เราคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้ เสียงยาวสระอูจำไว้ เสียงยาวสระอู
โอเค ได้ยินไหมเอ่ยลูก
ได้ยินครับ
โอเค
ได้ยินครับ
มีเกมมาให้เล่นเกมที่สองแต่ก่อนที่จะเล่นเมื่อกี้เราฟังเพลงอะไรไปนะ
สระ อา
สระ
สระอีสระอ
อาสระอีสระ
ู
เออ ทีนี้สระอาสระอีสระอูเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว
สระเสียงยาว
ยา วยาว
เออ สระเสียงยาว
ยาวครับ
สระอาจะอยู่ข้าง
สระ
อา
หน้าหรือข้างหลังพยัญชนะต้น
เสียงสั้น ข้างหลังครับ ข้างหลังครับ
สระอีจะอยู่ข้างบนพยัญชนะหรืออยู่ข้างล่างพยัญชนะ
ข้างบน
ข้างบน
ถ้าสระอี มีพยัญชนะต้นสองตัวสระอีจะอยู่ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง
สอง
ถูกต้องตัวที่สอง สระอูอยู่ข้างบนหรือข้างล่างพยัญชนะ
ข้างล่างครับ
ข้างล่าง
ถ้าคำที่ผสมด้วยสระอูมีพยัญชนะต้นสองตัวสระอูจะอยู่ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง
ที่สองครับ
จำไว้นะว่า
สองครับ
จะอยู่ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวสระอีและสระอูจะอยู่ที่ตัวที่
สอง
สอง
สองครับ
ทีนี้ มาเล่นเกมกันเลย พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ให้ข้อละกี่คะแนนดี
ครับคุณนี่
ถ้าช่วยกันตอบวันนี้มีทั้งหมด
5 คะแนน
ข้อละ10
17 คน อ่ะ ถ้าวันนี้ช่วยกันตอบถูกต้องทุกข้อนะได้ไปเลย20คะแนน โอเคไหมเอ่ย
โอ้โห
<laughs> โอเคไหมเอ่ย พร้อมหรือยัง
โอเค
อะไร
อ่ะเริ่มเลยนะเริ่ม
สมิดา
ให้เลือกหมายเลขนะคะ แล้วก็ช่วยกันตอบว่าภาพที่อยู่ข้างใน ก็คือคำภาพที่อยู่ข้างในจะเป็นภาพที่ผสมด้วยสระอาสระอี แล้วก็สระอู ให้นักเรียนช่วยกันตอบว่ามันคือภาพที่เป็นคำว่าอะไรนะโอเคไหมโอเคไหมเอ่ย อ่ะให้เลือกหมายเลขก่อน คนแรก
เลขสองครับ
เลขหกครับ
เดี๋
เนี่ย
ยวคุณครูเลือกเองว่าจะให้ใครเลือกก่อน แรกอ่ะลูกพอสเอาเลขอะไรลูก
เลขสองครับ
เลขสองค่ะ
เลข2
พูดดัง
เลขสองค่ะ
โอเคค่ะเคนโดเอาเลขอะไรลูก
เอาเลขหกครับ
เลข5นะครับ ตอบได้ยัง
มีนกกระจอก
ทุกคนตอบได้ยัง จ้า
ครับ
เฉลยจ้ากออา
ปอปา
เอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ยห้องนี้เนี่ยเอาถัดไปนะคะภาพถัดไป
อ๋อ จ้าตาค่ะ
ตาเขา
อ่ะ
เขียนแบบไหนไม่
คนต่อไปนะคะ ออกัสลูกเลือกเลขอะไรคะ
เลขห้า
ออกัสเลข5เมย่าเลือกอะไรคะ
เลขหกค่ะ
เลข6อะไรเอ่ยทุกคนอะไรเอ่ย ตาสะกดยังไง
ป้า
ตา ตา
เออ
ตา
ออาตา
ตาตา
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะภาพต่อไปเลยนะคะภาพต่อไปเลยนะ
ง่ายมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เลเวล1เลเวล1 ต่อไป
เปิดมา
คนต่อไปมิลิน
เลขแปดค่ะ
ใจเย็นใจเย็นทีละคนมิลิน
นี่เรียนด้วยเหรอ
มิลัน ใช่ไหมเอ่ย
อ่ะ มิลานใช่ ไม่ใช่
นักเรียน เอาเลขหกหก
เลข6 กุนซื่อ
เลขแปด
เลข8ครับ คนต่อไป เดี๋ยว ตะวัน
เลขห้าค่ะ
เลข5ได้ยังได้ยัง
ปา
โอ้โหทำไมจะเก่งขนาดนี้เนี่ยเฉลยออากอปาก
ค่ะ ปออาปอปา ปออาปอ ปาก็
อ่ะ ออกไปเลย เดี๋ยวคนต่อไปนะคะหาคนต่อไปก่อน ออกัส ออกัสเลือกเลขอะไรลูก ครับ ตอบได้ยังเอ่ย ข้าวหอมเลือกเลขอะไรลูก
เลข 8
เลข 8ค่ะ
เลข8ตอบได้หรือยังเอ่ยเป็นคำที่ประสมด้วยสระอา
จาน
โอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้เนี่ย จานจออานอ
อานอจาน
ไปชี
เก่งมากเลยอ่ะ
บอกแดง
ต่อไปเลเวลนี้เป็นเลเวลของสระ อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกัน <laughs> คนต่อไปนะคะ
ยี่
น้ำวินเลือกเลขอะไรลูก น้ำวิน
ที่งานนะเนี่ย
น้ำวินได้ยินไหมเอ่ย
กับ
เลือกเลขอะไรลูก
เลข5
น้ำวินเลข5ใช่ไหมครับ เลข5ตอบได้ยังเอ่ย
ละฆัง
ละ
ไม่ใช่เป็นคำที่ผสมด้วยสระอี
ตี
เปิดอีกไหมเฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
ตี
ยังไม่เห็นมีภาพเลยทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
ไม่ ตอนแรก
โอ้ เฉลยอ่ะตีเนี่ยเป็นภาพที่เด็กกำลังตีระฆังตีสะกดยังไงลูก
เด็กผู้หญิง ตออีตี
โอ้โห
ตออีตี
อย่างนี้คุณครูก็แพ้อีกอย่างนี้คุณครูก็แพ้ตลอดเลยดิ <laughs> เอาต่อไป คนต่อไปที่ยังไม่ได้เปิดพอตโต้ลูกพอตโต้
ออโต้
คุณครูครับหนูขอ
เลือกเลขอะไรครับ
ค่ะ
เลขเอาเลข1ครับ
เลข1ตอบได้ยังเอ่ย ไบร์ทเลขอะไรลูก
เอาเลข2ค่ะ
เลข 2ตอบได้ยังเอ่ย
นะ
พระครับ
เป็นคำที่ผสมด้วยสระอีวิกเตอร์เลขอะไรลูก
เลข4ครับ
เลข4ตอบได้ยังเอ่ย
ชีครับ
ชีสะกดยังไง
ชี ชี
ชีชออีชี คำต่อไปนะคะคำต่อไปคำต่อไป คนที่ยังไม่ได้เปิด
คุณครูครับ
ครับ
คุณครู
ครับผม
ขอ ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ขอไปกินน้ำได้ไหมครับ
เอาใหม่ได้ไหมครับพูดใหม่ลูกคุณครูไม่ได้ยินไม่ชัด
ขอไปกินน้ำได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับกินน้ำเข้าห้องน้ำหยิบอะไรมากินก็ได้เลย โอเคนะคะคนต่อไปคนที่ยังไม่ได้เปิดนะคะก็คือปินเลขอะไรลูกปิน กี่ลูกครับ
เลขห้า
ปีเลือกเลข5เป็นคำที่ผสมด้วยสระอีนะซีรีส์เลขอะไรลูกซีรีส์
ค่ะ มีด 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 มีด
โมอีโดมี
รู้ได้ยังไงอ่ะยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะซีรีส์เอาเลขอะไรลูก
มีด
เดี๋ยว
มีด
เอาเลขอะไรนะ
เลขหกค่ะ
เลข6ทำไมเก่งจังเลยอ่ะเด็กห้องเนี้ยเนี่ยมีดมออีบอ
มีด มีด มอ อี โดมีด
เออ ภาพต่อไปนะลูกภาพต่อไปภาพต่อไป
ง่าย ช่วงหัว
คนที่ยังไม่ได้เปิดมีใครอีกนะ
จะโร เลเวล8เลเวลที่8
ใครยังไม่ได้เปิดอีก
เปิด
จิรวัฒน์ ไม่เห็นหน้าเลยลูกเห็นแต่ชื่อ
ออก้ามายัง ออก้าอยู่ไหนอะเปิดกล้องมาสิ
จิรวัฒน์เลขอะไรลูกไพ เอาเลขอะไรลูก
เลขครับ
เลขอะไรนะ
เลขหกครับ
เลข6ครับ
เลขหกครับ
โอเคครับออก้าออก้าอยู่ไหมลูก
ไม่มาเรียน ใช่ไหม
แต่ว่ามีออก้าเข้านะครับ
หมดแน่เลย เห็นชื่อออก้า
ไม่เปิดกล้องให้เห็นให้คุณครูเห็นหน้าหล่อๆเลยวันนี้ เบลล่าเบลล่าลูกเลือกเลขอะไรคะ
นี่เลื่อนตรงนี้ดูตรงนี้นี่จะเห็น
เบลล่าอยู่ไหมเอ่ย โอเคเบลล่าปิดกล้องเหมือนกันนะคะไม่เปิดหน้าสวยๆให้คุณครูเห็นเลยวันนี้ <laughs> อ่ะ
คนที่เขามา
อ่ะให้ช่วยกันตอบแล้วกัน หมดครบทุกคนแล้วเนาะที่ยังไม่ได้ตอบอะเนาะอ่ะช่วยกันตอบจะเลือกเลขอะไรอีก เป็นคำที่ผสมด้วยสระอี
แปดครับ
เลข 8
มา หีบครับหีบหีบ
โอ้โห ทำไมเก่งจังเลยหีบสะกดยังไง
หออีบอ
หอ
หี
อีบอหีบ
เออหออีบอหีบภาพต่อไปเลย เปลี่ยนสระแล้วนะภาพนี้เปลี่ยนสระแล้ว เลือกเลขอะไรครับ เลขอะไรนะ
เลขห้าครับห้า
เลข5นะ
งู งออู
โอ้โห ทำไมจะตอบได้อย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะงูงออูงู อ่ะภาพต่อไปถัดไปเลยนะ
เลเวล9และเลเวล10
อ่ะเลือกเลขอะไรลูก
เลข5เหมือนเดิมค่ะ
เลข5เหมือนเดิม
ปู
โอ้โห ปูสะกดยังไงสะกดพร้อมกัน ปูปู
เรา
อ่ะภาพต่อไปภาพต่อไป
ขอเอามือตี
เลือกเลขอะไรลูก
เล
ข6ค่ะ
เลข6
ไม่มี
เลขอะไรเอ่ยเลขอะไรอีก
เลข5
เลข5เลข4เอายากแล้ว
อ่ะดูดิ
นกยูงเลข1ครับ
อะ นกยูงสะกดยังไง
ยูง
นอโอกอนก
น กนกยูง
ยออูงอยูงสระโอถ้ามีตัวสะกดมันจะไม่ปรากฏให้เราเห็นเดี๋ยวไว้ชั่วโมงต่อไปคุณครูจะสอนนะคะ
งอ
ทีนี้ภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายเลือกเลขเลยลูก
5ค่ะ
เลขห้าเลขตรงกลางเลขตรงกลาง
นะ
เลข2ค่ะ
อ่ะนกไม่ใช่
น ก
โอ้โห
นก
เห็นแค่นี้รู้เลย นกฮูกสะกดยังไง
โอ้
นอโอกอนก
โอกนก
ฮออูกอฮูก
อูกอฮู
เดี๋ยวมาทบทวนคำศัพท์ที่เราเล่นเกมไปเมื่อกี้ก่อนนะ
มัน easy เหลือเกิน แค่ตอบคำแค่เนี้ย easy เหลือเกิน
<laughs> อ่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
ทบทวนคำศัพท์ก่อนคำแรกคำว่า ฟังก่อนลูกฟังก่อนอ่านเป็นคำก่อนคำก็คือไม่สะกดใช่ไหมคำก็คืออ่านเป็นคำเลยใช่แล้วค่อยสะกดนะลูกคำแรกก็คือคำว่า
เป็นลม
กาสะกดยังไง กออากาโอเคคำต่อไปที่เราเรียนไปก็คือคำว่า ตาสะกดยังไง
ตาตอตา
คำต่อไปคำว่า
กออากอปา
ปา กออากอปา คำต่อไปคำว่า
อ่า
จานสะกดยังไง จออานอจาน ต่อไปสระอี
จา จออา
คำนี้อ่านว่า
จาร
คำว่าตีตออีตีต่อไปคำว่า
อ่า
ชีชออีชีต่อไปคำว่า
วี
มีดมออีดอมีด ต่อไปคำว่า
ไม่ได้ค่ะว่า
หีบหออีบอหีบโอเคเก่งมากเลยต่อไปสระอู คำแรกคำว่า คำว่างูงออูงูคำต่อไปคำว่า ปูปออูปูคำต่อไปคำว่า
นกยูง
นกยูง นอโอกอนก อ่ะนอโอกอนกยออูงอยุง นกยูงอ่ะคำสุดท้ายคำว่า
นก
นกฮูกนอโอกอนกฮออูกอฮูกนกฮูก อ่ะ
แล้วปกติมันหน้ามันไม่โกรธเนี่ย
สนุกไหมเอ่ยวันนี้
สนุก
มีใครอยากได้งานเพิ่มไหมลูก อยากได้งานเพิ่มไหม เงียบกริบใครอยากได้งานเพิ่มยกมือ โอ้โหวันนี้ไม่หลงกลเลย <laughs> โอเควันนี้พอแค่นี้เนาะลูกเนาะเดี๋ยวไว้10 โมงนะคะเดี๋ยวเจอกันกับครูแป้งนะคะ
คุณนิ่มค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณครูลืมบอกค่ะ
เมื่อคืนฟันหนูเลือดออกค่ะ
ฟันเลือดออกต่อยเลยลูกต่อยให้มันหลุดเลย <laughs> แล้วไปหาหมอยังลูกฟันหล่อแล้ว
ฟันเทออกแล้วสิฟันเทออกสี่ซี่แล้วเนี่ย
แป๊บนึงนะคะ
บานาแค่สามซี่เอง
กระแทกค่ะ
ไม่ออกเลย
ใครกระแทกอะไร
น้องไก่
หัวเตียงค่ะ
โอ้โหดีแล้วน่ะไม่เป็นไรมากเป็นไรมากไหมคะ
ฟาดหัวเทียง
ฟันโยกเลยไปหาหมอเลยถอนทิ้งเลย ฟันน้ำนมถอนทิ้งเดี๋ยวฟันแท้จะขึ้นมาแต่ถ้าเบื่อฟันแท้เนี่ยขึ้นมาแล้วจะต้องรักษาไว้นะเพราะฟันแท้มันจะไม่ขึ้นมาอีกนะลูก
ออกเลย
ฟันแท้มีอันเดียว
ครูช่วยดึงให้มา อ่ะ ขอพูดก่อน ขอพูดก่อน วันจันทร์ลูกวันจันทร์ ให้เด็กๆ ไปทบทวนบทที่3หนังสือมานะมานีนา วันจันทร์เราจะเขียนตามคำบอกในบทที่3นะลูก อ่ะใบให้เลยบทที่3เดี๋ยวครูจะเลือกคำในหน้านี้แหละ หน้าที่6
รู้แล้ว
นี่
อันที่หก
อ่ะ
นี่
อ่านทบทวนไว้เลย เดี๋ยววันจันทร์เราจะเขียนตามคำบอกกันนะคะ โอเคไหมเอ่ย
ชัดที่
ได้ยินไหมเอ่ยลูก
โอเคค่ะ
โอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่
บ๊ายบายค่ะ
แบ๊ะแบ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เราดูหน้าเพื่อนหน่อย